เบียร์นี่จากบ้านก็สมสารไปหาเคยทุกคนละไม่ว่าสักน้อยเนื้อกลอยละน้องอนางสับเชย อบตนิดพิศวะ น้องนาค น้องนางเอ๋ย เบียร์บางทีตุกลักนะเบียร์บางที เพราะอบตซักแกหลักไปหาเคยทุกคนละไม่ว่าใครๆ ตัวไปก็ชอบกันจริงเลย จะแกงกุ้งใส่ลูกเกลือจะบอกแคบเรือมันก็ต้องใส่เคยร้องเพลงให้ดีไงปลอ เดี๋ยวเจ้าภาพสักโจจัดกับดาดอเกย มันได้ลองไก่เป็นนี่ละ อะไรแค่นุกจริงกูชอบเรา แม่เป็นคนสนุกสนานอ๋อลองเป็นเป็นกู ลองเป็นเป้หันกล้องเบอร์ตรงใจก็ลองเป็นนั่น เพลงไอ้แม่กาใกล้ลูกตอน ที่ยกให้เล่ตั้งมูนนั่นลูกแต่นี่ที่กูชูมัดชูขึ้นมาหนึ่งมัดชูสื่อไปปัดหรือสื่อไปแกงปลาไปเบกับแม่ยายนี่ที่กูชูมัดยังในรถอีกสองมัดไอ้นี่กูสัตว์ปลอไม้เม็ดนายังอยู่แต่กับจ้องตุดนี่ที่กูชูมัด ไหวไร อันเพลงแม่กาใกล้ลูกตอง เพลงเตรียมโยลองหายนี่ไม่แจกปากหมา กินไม้กล้องกินหน่วยเลยแจกไอ้ได้แจกไอ้ตีรองต้องจำกำดังอีไตนะ ไอ้ได้แจก เฮ้ เอ๊ะ เอ๊ะ จอยคันหูไม่รู้เป็นอะไร เอาแหลกยนต์มาเกี่ยก็ไม่อาย คันเจ๊งกันยอมปลาหน่อยกางเกงเลือดตีไรมันคันไข่ทุกทีลอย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 โอ้โห มันได้ปล่อยบ้าเลย พรังจนใหญ่เป็นลมหน่อยแกบ้าพอ ป้าแกว่าป้าเจ้าเรียงนุกเลย ใหญ่เรา ร้องได้เป็นอ๋อเป็นเป้กู ดังเป็นนะกูร้องได้เป้อันก็เห็นนู่นกันร้องได้แต่ไอ้นั่นแหละ ฮักน่าจึกตึกหน้าก็ใจมันเต้นดึกดึกหน้าคิดถึงดึกดึกก็เลยอยากโทรมา ฮักไหมจึกจึกหน้าถามยังนะจึกจึกหน้าคิดถึงดึกดึกหน้า นะ จอยกันหูไม่รู้เป็นอะไรคนละเพลงกัน อมนุกนัดใหญ่เราว่าบ้านเฮ้กูชอบจริง อันร้องปรางกลางปราง ก็จึงร้องเพลงไอ้อักนั้นจึกจึกหัวใจมันเต้นดึกดึกกาเตก็กาเต ช่วยกาเตอันแต่ว่านี่ ช่วยไอ้กูโปรกูบอกตรงกูเจ้า ซอยกูตื้อว่าช่วยจริงอันแต่นี่มันไม่ใช่ตรง กูกลันไปง่า มึงปลือรู้เห็นมันหวาเห็นมันหวาอยู่ว่า มันหวาอยู่ว่า
ฮักในจิกจิกนะก็ใจมันเต้นดึกดึกนะ คิดถึงดึกดึกก็เลยอยากทำมา ฮักไม่จิกจิกนะถ้าฮักยังไม่จิกจิกนะ คิดถึงดึกดึกให้เธอหมดใจเลยเย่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 
ได้ตายแล้วหัว ไอ้นี่มันไม่ตรงเหรอ แต่ว่ากายแต่นี่ถ้าได้ก็บ่าวีดูนุก กองบ่าวีกับใจตำเรนนี่วันยิงเงายิงรอยเงาเก่าเลยมันร้อยเก่าเลยเงาเปื่อมันร้อยเก่าเปื่อวันจ้าเบอร์ยกขึ้นมาเงาไม่เคยยกใช้กรอบร้องมาตะเรามาเงากันเงากลางวันเงากันกลางดึกนักนะจึกจึกดึกดึกเงาเงาพลักตายโอ้ มาเงาอยู่เตะกู ดังนะร้อยใจดวงกูกันเลยนุกหัวกูนี่ จริง